สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Princess Connect Redive นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่มหาคนนี้ครับผม คาซึมิฤดูร้อนหรือคาซึมิซัมเมอร์เนาะ เนี่ยครับต่อจากคราวที่แล้วนะ คลิปที่แล้วคือก็ไปลองดูเอาครับว่าเป็นยังไง <laughs> ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวรอบนี้มาสุ่มน้องสัก 50 โลละกันครับ ตอนแรกผมบอกจะรอโลฟรีใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าโลฟรีมัน หมดหรือยัง ไม่เป็นไรเนาะ มาสุ่มเพชรเลยละกันนะ เอาสัก กี่โลดีอะ รอบที่แล้ว 40อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ รอบนี้ก็ 50ไหม มันยังเหลืออีกหนึ่งการันตีอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เอาละ ไปลุยกันเลย 10 โลแรก ลุย สัก 50 โลแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังเหลือการันตีอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีการันตีแล้วผมก็จะลดงบลงเนาะ จากคลิปที่แล้วผมก็ลดเหลือแค่ 40 โลเนาะ แต่ว่ามันมีโลฟรีเปิดไง มันก็ถ้ารวมๆก็ 60 โลอะครับ แต่รอบนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันครับ เอาสัก 50 โลครับ แล้วเดี๋ยวพอมันเหลือสักแบบว่าใกล้ๆการันตีแล้วอะใกล้ๆเหลือแบบ ต่ำกว่าการันตีแล้วผมก็จะ ลดงบลงเหลือสักประมาณ 30 โลครับ อ่ะไปโลที่ 20 เพราะว่า มันน่าจะมีตัวที่เก่งๆอีกครับ เห็นว่าแว่วๆมาว่ายุยปิ้นป่ะ ชุด Princess Form จะมาแล้วครับ ก็เลยต้องกักๆไว้หน่อย เพราะว่าเกมนี้ก็ ถ้าเกลือก็ 300 โลนะ 45,000 เพชรก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค ไปโลที่ 30 มาไหมอ่ะ คลิปที่แล้วยังพอมีอะไรให้ลุ้นบ้างอ่ะ คลิปนี้จะมีอะไรให้ลุ้นบ้างไหมอ่ะ <laughs> ขอลุ้นสักใบได้ไหมอ่ะ ลุ้นบ้างอ่ะ โอ้โห รอบนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ <laughs> เกลือแบบน่าจะเกลือแบบจัดๆเลยครับรอบนี้ อย่างน้อยขอสักหนึ่งลุ้นได้ไหมอ่ะ สักครู่ จริงๆอยากเปิดใบนี้นะ แต่ว่ามันจะไม่ครบ 10 โลอ่ะสิ อ่ะไป หรือจะเอา 60 โลเท่ากันดี อ่ะเดี๋ยวดูก่อนฮะ 9,000 เพชรเนาะ ก็ได้นะ อ่ะ มา ขอสักลุ้งได้ไหมอ่ะ โอ้โห <laughs> คาซึมิจัง ไป ไปโลที่50เนี่ยมันเหลือแค่ 70,000 แล้วครับ อันนี้เปิดไป60อ่ะเอาเท่ากันแล้วกันนะแต่ว่าอันนั้นเขามีโลฟรีครับไป ไม่เป็นไร50โลละ
素敵な仲間が増えます。
เอาเท่ากันละกันฮะจะได้ง่ายๆเนาะ เอ๊ะหรือยังไงดีโอ้โห เดี๋ยวผมขอไปต่อแล้วกันนะ <laughs> ขออีกสัก10โลครับโอ้โหมาอย่างนี้ คลิปก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ อ่ะไป อีก10โลพอละฮะ มีอะไรให้ลุ้นแม่น้อง ถ้าไม่มีก็พอแล้วนะ
仲間が増えますよ。
<laughs> ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะอ่ะมีไหมสักใบไหม โอเคไม่มี <laughs> โอเคครับ ถามว่าเกลือไหมก็สุดๆอะ <laughs> ผมไม่ไปต่อนะเพราะว่าเพชรเหลือน้อยแล้วครับ ถ้าเกิดการันตี 45,000 เพชรก็เหลือประมาณ ถึง 30,000 ไหมเนี่ย ไม่ถึงนะประมาณ 20,000 เกือบ 30,000 ครับ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มเก็บแล้วครับก็จะเริ่มลดงบลงแล้วเนาะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชาในเกม Princess Connect Redive ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการรับชมถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ